อันนี้ถอนหญ้าออกไปแล้วนะคะ แล้วก็โรย เลยไอ้นี่ ยาฆ่าหอย รอบที่แล้วโรยไปแล้วนะคะ ได้ผลจริงๆเลย นี่ นี่ตัวนี้ตัวหอยตายเกลี้ยงเลย กลัวมันมาอีกรอบเลยก็ต้องราดไว้อีกรอบหนึ่งโอ้ย นี่หอยนี่หอยตายจ้ะหอยตายจ้ะ ไม่งั้นมันกินยอดหมดเลย ไม่เหลือหรอ ใส่ปุ๋ยเยอะหญ้าก็ขึ้นดีดีอันนี้หน้าฝนนะคะ หญ้าก็ขึ้นดกดก ได้ยอดละ นู่นยอดยอดแทง ถ้าไม่ใส่ยากันหอยทากนะ ไม่เห็นยอดอย่างนี้เลยมาทีไรแหว่งทุกที ได้เห็นความงามของยอดมากนี่เราก็จะมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยอะไร ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์
มีรอยโดนหอย
ไม่มี
เอ้ยหน้าหนูอยู่ไหน
อยู่นั่นแหละ อัปเดตนะคะ อัปเดต
ขุดขึ้นมาดูเหรอ
ขุดทำไมล่ะ
อัปเดต ก็อัปเดตไง
นี่นะ หอย หอยเดี่ยง หอย เกลี้ยงหมดเลย นู่นก็หอย ฝนมันตกอากาศมันชื้นนะหอยก็ขึ้นดีดี